ฝนน่าจะหยุดแล้ว ผมก็จะเดินทางต่อ โอ้ย ฝน ต้องรีบขึ้นเขานะ ก่อนที่ฝนจะมาอีก นี่ครับ เป็นที่ผมเข้าไปหลบฝนเมื่อกี้ โอ้ ไป <laughs> นี่ก็กลับมา เพราะช่วงตอนขากลับนี่ก็จะลำบากหน่อยครับ เพราะว่ามันขึ้นเขาเรื่อยๆครับ ต้องเดินขึ้นเขา มันก็จะเป็นทางชันค่อยๆขึ้นไป เราก็ค่อยเดินทีละก้าวทีละก้าวครับ ไม่งั้นจะทำให้เราเหนื่อยไวครับ ไม่ต้องเร่งรีบครับ เวลาขึ้นเขา เพราะว่าทางมันลื่นด้วย มันอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ นี่ครับ ทางที่ผมมาเมื่อกี้นี่ โอ้ ไม้เพิ่งล้มสดๆเลยครับ มิน่าผมได้ยิน ไม้เพิ่งล้มแบบสดๆเลย ผมเดินผ่านมาทางนี้นะครับ ผมว่าอยู่เสียงอะไร ใหญ่ด้วยนะครับ ไม้มันผุแล้วครับ โอ้โห ใครรู้จักครับเม็ดอันนี้ เม็ดต้นอะไร หมากกระแต้ครับ ที่บ้านผมเรียก ก็ขึ้นมาได้ชั้นพักที่ 1 แล้วครับ บรรยากาศรอบๆ นี่ ทางมันชันครับ นี่ต้องไต่หน้าผาขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โห ยืนนี่ตัวก็จะเอียงโน้มลงไปข้างหลังครับ โอ้ ลื่น ทางมันก็จะลื่นครับ เพราะมันเป็นทางชันครับ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆไป เฮ้ย ช่วงนี้แหละครับ มันเป็นช่วงขึ้นเขา มาถึงชั้นพักอีกแล้ว นี่ครับ มาถึงชั้นพักที่สองครับ ทางที่เดินขึ้นมา ค่อนข้างจะชันครับ ค่อยๆเดินครับ มันลื่น แวว ทางนี้ก็จะชันหน่อย ฮึบเฮ้ย ลื่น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่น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 เฮ้ย ต้องไปได้ ต้องไปได้ครับ ฮ่ากว่าจะถึงแต่ละชั้นแต่ละพัก ใครชอบเดินป่านะครับ ฟิตร่างกายไว้เลยครับ หน้าฝนนี่ยิ่งแบบสุดๆเลยครับ ไม่รู้ว่าลื่น <laughs> กลิ้งลงไปก็ขึ้นมาใหม่ กลิ้งลงไปแล้วขึ้นมาใหม่ จะขึ้นไปเรื่อยๆครับ ขึ้นเขาไปเรื่อยๆ ปกติทางนี้จะไม่ค่อยมีคนเดินครับ มันจะเป็นทางของนายพรานซะมากกว่าครับ กับคนที่เข้ามาหาของป่าครับ จะพักกันนะครับ เดี๋ยวผมพักกันครับ มันเหนื่อย เพราะทางที่มานี่เพิ่งมาหยุดครับ เพราะว่ามันเป็นทางขึ้นเขาแล้วก็ไปทางลาดชันครับ แล้วเพิ่งฝนตกใหม่ครับ มันก็จะทำให้ลื่นครับ การเดินป่าช่วงระยะที่ขึ้นเนินหรือขึ้นเขานี้ เราเดินเราต้องหยุดพักไปเรื่อยๆนะครับ อย่าฝืน เพราะว่าจะทำให้กล้ามเนื้อที่ขานี่อ่อนแรงครับ แล้วก็เวลาเหยียบพวกดินที่มันลื่นๆครับ ที่เป็นเลนเงี้ย มันก็จะทำให้ทรงตัวไม่อยู่ก็ทำให้ลื่นล้มนะครับ ก็คือเราต้องออมแรงไว้ทุกครั้งครับ เวลาเดินขึ้นเขาต้องพักเป็นระยะระยะครับ อย่าฝืนเดินให้มันจนขาอ่อนแรงนะครับ ตอนนี้ผมก็พักเอาแรงครับ เพราะว่าสัก 1 นาที 2 นาทีแล้วก็ค่อยเดินต่อครับ ไม่งั้นกล้ามขาผมจะอ่อนแรงแล้วก็ทำให้ผมล้าแล้วก็หมดแรงในการเดินขึ้นได้ครับ ก็เดินต่อ โอเคนี่ก็ใกล้ถึงทาง ทริปนี้ ขึ้นเขา ค่อยว่ากัน